วันนี้มีแพ็คใหม่ครับท่านผู้ชม ก็เป็นแพ็คที่เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะแบบอยากได้มากเลยแหละ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยากได้ เพราะว่าของในวันนี้เนี่ยก็คือเข้าไปที่ร้านค้า นี่เลยกระเป๋าที่มันเคยเอาเข้ามาแล้ว แล้วมันก็เอากลับมาวางขายอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งตอนนั้นที่มันเอาเข้ามาผมไม่ทันเล่นด้วย ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเอาเข้ามาตอนไหนนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะทำการซื้อกระเป๋าอันนี้เลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่มี ก็สิ่งที่จะได้มาก็คือมีกระเป๋า1ชิ้น แล้วก็มีท่าทางอีก1ชิ้นนะ ก็เดี๋ยวลองจิ้มเข้าไปดู นี่เลยกระเป๋าอะไรอะ ชาอร่อยเด้งดึง ชอบชื่อมากเลย ชื่อน่ารักมากเลยนะ ก็และอีกอันนึงก็จะเป็นท่าทาง ชื่อท่าทางอะไรอะ โดมะเหรอ โดมะ โดมะ น่ารักดีนะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋านี้ก่อนเลย ก็ดูเลเวล1สิ เลเวล1จะเป็นชาอะไรอะ ชาไทยเหรอ ไม่รู้มันไม่มีบอกนะว่าเป็นชาอะไร ก็เป็น อุ๊ย แค่เวล1มันไม่เล็กนะ มันก็ใหญ่อยู่นะ หรือขนาดมันเท่าๆกันเลยนะ เวล1เวล2เนี่ย แค่ว่าเวล2มันก็จะมีปีกออกมานะ ก็ที่ผมอยากได้เพราะว่ามันมีปีกนี่แหละ มันทำให้กระเป๋าดูแบบไม่เรียบง่ายเกินไปนะ ดูมีเอฟเฟกต์ เวล3ก็ อ๋อ เวล3จะไซส์ใหญ่หน่อย เป็นชาสตรอเบอรี่เหรอ วิปครีมด้วย มีวิปครีม แล้วก็เวล4นี่เลย แก้วน่ารักมาก แต่หลายคนน่าจะซื้อไปแล้วแหละ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาซื้อเช่นกันนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 35 บาท โอเค ไม่ช้าทำการซื้อไปเลย เรียบร้อย ทำการซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โห ดูดิกระเป๋า น่ารักมาก น้องน่ารักมากบอกเลยนะ ใครยังไม่ซื้อนี่ก็รีบไปซื้อซะ ซื้อเก็บเอาไว้ก็ยังดี ค่าความอร่อยอยู่ที่ 1,200 นะ ก็ปกติแหละ แล้วก็มีท่าทางอันนี้ก็อยู่ที่ราคา 10 บาท ถูกๆนะ 10 บาทก็จัดไปเลยไม่ต้องอะไรมาก โอเค ทำการซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รับไป นี่นะ แพ็คนี้เราเรียบร้อยแล้ว 2 ชิ้น เดี๋ยวเราไปลองใส่ดูดีกว่า เนี่ยมาดูที่ท่าทางก่อนเลย นี่ก็ตั้งไปแล้วกัน แทนอะไรดี แทนอันนี้แล้วกัน แล้วก็ของเล่น กระเป๋า นี่เลย กระเป๋า ดอกจันไปเลย นี่ ลองใส่ดูดิ นี่ โอ้โห น่ารักมาก ลองดูสิ ชอบนะ ชอบมากเลยอะ แล้วกระเป๋าฟันผุผมน่ารักกว่า นี่ แต่ว่าเราก็จะมาร์กไว้2อันแล้วกันนะ นี่เลย เราก็เอามาใส่เป็นหน้าห้องโถงเลย ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันจะสั้นเกินไปใช่ไหม ก็เดี๋ยวไม่เป็นไร เพื่อความดึงคลิปยาว เราก็จะไปเล่นสักเกมหนึ่ง แต่ว่าผมจะไปเล่นโหมด battle นะ ก็คือดวลตัวต่อตัวนั่นเอง นี่เลยนะ ก็คือโหมดเจ้าแห่งราชาปืนนะ ก็เรียกได้ง่ายคือมันเป็นโซโล่ 1-1 อ่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลย คือต้องบอกว่าโหมดเนี้ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ คือแทบว่าไม่ค่อยเข้ามาเล่นอ่ะ เพราะว่าผมส่วนมากไปกดแบบโดดร่มมากกว่านะ โหมดนี้เลยไม่ค่อยได้เล่น แต่เรามาแก้ไขปืนก่อน ปืนที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกก็เป็นปืน M4 กับ โอ้โห M24 เอามาทำไมเนี่ย แก้ไขแล้วกัน ขายไปให้หมด เอาอันนี้อะไรอ่ะ ขาย ซึ่งปืนที่เราจะใช้ก็เป็นปืนที่ผมชอบปืนหนึ่งเลยนะ ก็เป็น QBZ นี่เลย QBZ 192 นะ แล้วก็ ปืน SMG ใช้เป็นอะไรดีใช้เป็นปืนนี้แล้วกันนะ PP19 เพราะว่ากระสุนมันเยอะดีนะยิงจะได้แบบหมดช้าๆหน่อยแล้วก็ของกับของแต่งด้านล่างมันมีอะไรก็จะมีพวกระเบิดไฟระเบิดมือแล้วก็ระเบิดแฟลชนะก็ไม่ได้ใช้หรอกจริงๆอ่ะเพราะเรามีการ์ดตัวละครไงพอมีการ์ดตัวละครอ่ะระเบิดพวกนี้มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วแหละมี2การ์ดตั้งค่าเหรอเอาตั้งค่าเดียวก็พอนะโอเคเราตั้งค่าไว้เซตเดียวเนี่ยแหละผมว่า2ปืนนี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะโอเคทำการ สุ่มไปเลยหาห้อง มาเจอห้องแล้ว ดูคู่ต่อสู้ของเราซิเป็นใครมาจากไหน โอเค What แรงบอลทำไมคู่แข่งฉันเป็นแรงบอลไม่แน่นะท่านผู้ชมมันแรงบอลแต่ว่ามันอาจจะแบบมีฝีมือก็ได้นะ กดเตรียมพร้อมเริ่ม เล่นไงวะโหมดนี้ก็1-1ป่ะเอ้าแคปซูล อยู่ไหนวะ เกือบไปแล้วท่านผู้ชม ผมนึกว่าจะโดนสอยหัวนะหาตัวไม่เจอ โอเคกด ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะก็พร้อมไป ว่าเขาแคปซูล แน่นอน นั่นไง เอ้านั่นไง อ๋อตำนานแต่อ๋อแรงบอลคือเหมือนจะไม่ค่อยได้เล่นป่ะ โอเคมา คู่ต่อสู้เราไม่ธรรมดา คู่ต่อสู้เราไม่ธรรมดา แคปซูลเล่นละกันเข้าแคปซูลเล่น โอ้ เข้าหัวผมมาโดนมันเข้าหัว <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมเขาเก่งนะเขาเก่งเรามันมือสมัครเล่น เขาก็แดดกลางอากาศ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เกือบ แต่กัดฟันเล่นแล้วนะ2 เท่า ตึงอยู่นะท่านผู้ชมเกมนี้จริงๆผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากหรอกท่านผู้ชมดูแล้วอย่าหงุดหงิดนะ บึ้ม โอ้โหมันไวกว่า2อุ้ยท่านผู้ชมผมจะแพ้เหรอ แพ้ไม่ได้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  ผมว่าจะเปลี่ยนการเล่นแล้วเล่นการ์ดแดงดีกว่า เจ็ด เจ็ด มาสิ เล่นการ์ดแดงดีไหมอ่ะ ผมว่าเล่นเป็นการ์ดแดงดีกว่า เล่นกลางอากาศน่าจะได้เปรียบ คิดว่านะคิดว่า ไม่ได้เปรียบ <laughs> ตายจับตายด้วยเฮ้ยผมแพ้แล้วเหรอเนี่ย อีกสักเกมไม่เป็นไรหรอกเนาะอีกสักเกมดีกว่าอีกสักเกมแก้มือรอบนี้แก้มือไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เราเป็นยังไงเดี๋ยวเราแก้มือนะ มา คนเดิมปะ โอ้คนใหม่คนใหม่คนใหม่ใช้เป็นการ์ดเขียวดีกว่า ลองแก้มือใช้การ์ดเขียวดู มา เห็นแวบๆ ไม่ธรรมดานะคนนี้ ไม่ธรรมดา หรือว่ามีคนเก่งๆเขาเล่นโหมดนี้กันนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่เก่งไง ซูนมา อยู่ไหนวะ เกือบ คือผมเล่นกลางอากาศไม่เก่งอะนะท่านผู้ชม นะกลางอากาศน่าจะไฟยากเพราะผมเล่นไม่ได้ หรือว่าเราเล่นพื้นดีกว่า เล่นพื้นดีกว่าอย่าไปสู้กับมัน เรารอให้มันแคปซูลก่อนดีกว่า นี่เราค่อยแคปซูลทีหลัง นั่นไง ผมว่าผมไม่เล่นแล้วกลางอากาศเพราะกลางอากาศผมสู้มันไม่ได้อ่ะ ไปช็อตเราไม่เก่งเท่าเขา มา นี่ผมแคมป์ดักตรงนี้เลย เขาจะมาเล่นแคปซูลกะไปแล้วเชียว 2-2 แล้วมาตอนนี้ผมไม่ยอมหรอก แพ้ไม่ได้เราจะแพ้เขาไม่ได้ ว่าเขาออกขวา นั่นไง เฮ้ยติด เอาติดติดติด ติด ผมวิ่งติดอยู่ในบ้าน เรียบร้อยแพ้ แพ้ โอเคครับท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้แล้วกันก็แพ้ไป2เกมก็ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะก็จริงๆจะพูดถึงกระเป๋าด้วยหน่อยแต่ว่าติดเล่นไปหน่อยนะจริงจัง gaming ไปหน่อยก็กระเป๋าคือจริงๆมันก็น่ารักดีอะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนแล้วเจอกันตอนต่อไป